อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเทคนิคการทำคุกกี้มาฝากค่ะ ซึ่งปริมาณสัดส่วนของแป้ง ไขมันและน้ำตาลมีผลต่อหน้าตาของคุกกี้ เนื้อคุกกี้ที่ได้เนื้อสัมผัสต่างกัน นิ่มหรือกรอบขึ้นอยู่กับส่วนผสมหลักคือแป้ง ไขมันและน้ำตาล เทคนิคการทำคุกกี้ให้ได้เนื้อ basic ใช้อัตราส่วนผสมของน้ำตาล ไขมัน แป้ง อยู่ที่ 1:2:3 เทคนิคการทำคุกกี้ให้ได้เนื้อ chewy อัตราส่วนผสมของน้ำตาล ไขมัน แป้งอยู่ที่ 1:1:1 เทคนิคการทำคุกกี้ให้ได้เนื้อ crispy อัตราส่วนผสมของน้ำตาล ไขมัน แป้ง อยู่ที่ 2:2:3 ทั้ง 3 เทคนิคนี้ขึ้นอยู่กับ 3 ส่วนผสม ทำให้คุกกี้ที่ได้มีเนื้อสัมผัสต่างกัน วันนี้เรามีคุกกี้เนื้อ basic ที่ไม่แข็งและนุ่มจนเกินไป โดยแป้งที่ใช้คือแป้งอเนกประสงค์ตรากบ มีลักษณะเนื้อแป้งเนียน สีเหลืองนวล เกิดจากแป้งที่ไม่ผ่านการฟอกสี สามารถนำมาทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพได้ทรงที่สวย วิธีทำ ใส่แป้งอเนกประสงค์ตรากบลงในภาชนะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดาและผงฟู เคล้าผสมเข้ากัน เตรียมไว้ ต่อไปใส่เนยสดเค็มลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ตีให้เข้ากัน ใส่ไข่ไก่ ตีให้เข้ากัน ค่อยๆใส่แป้งที่เตรียมไว้ เคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้ววางพิมพ์วงแหวนลงบนถาดรองอบ ตักส่วนผสมที่ได้ลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ แต่งหน้าด้วยช็อกโกแลตชิพ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 190 องศาเซลเซียส นานประมาณ 12-15 นาที หรือจนกระทั่งสุก นำออกจากเตา พักไว้ให้เย็น จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟ แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัว ก็สามารถทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพได้ทรงที่สวย เนื้อกรอบ รสชาติลงตัวเลยค่ะ